สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก นี่นะคะ หน่อไม้ยักษ์ โอ้โห ใหญ่มากเท่าขานี่ค่ะทุกคน หน่อที่เราเห็นวันนั้นยังไม่ได้เอาก็นี่แหละนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ เราสับไปแล้วสองหน่อนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นอีกนี่ค่ะหน่อนี้ก็โอ้โหใหญ่มากค่ะ นี่เริ่มขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเต็มเนี่ยค่ะเนี่ย เห็นพ่อนิ่มตัดเอาแขนงนะคะไปแช่น้ำเผื่อรากมันจะขึ้นแล้วก็ขยายต่อ เดี๋ยวจะปลูกให้เต็มนี่แหละเดี๋ยววันนี้พ่อนิ่มไปโรงเรียนน้องอั๋นนะคะก็จะให้ซื้อน้ำมันมาตัดหญ้า ตรงนี้ออกให้งามเลย โอ้หญ้าก็เยอะมาก โอ้โหหน่อไม้หวานก็เริ่มออกแล้วนะคะเนี่ยเห็นหนึ่งหน่อแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็คงจะออกเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็มีหน่อเดียว เดี๋ยว สะดูซิว่ามีไหม อ๋อนี่หนึ่งหน่อ อันนี้สองหน่อนะคะนี่ฝั่งนี้ด้วย นี่หน่อไม้หวานกำลังเริ่มออก โอ้โห พอดีเลยกำลังพอเหมาะนะคะประมาณนี้ก็หักไปต้มนะคะไม่ถึง5 นาทีก็ได้กินละ ส่วนก้อนนี้ปลูกที่หลังนะคะ ก็ประมาณปีกว่าๆนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ว่าออกกันหรือยังนะคะ โอ้เห็นแล้วนะคะเนี่ย อันนี้ก็หน่อไม้ยักษ์เหมือนกันค่ะนี่มดตอมอยู่ อันนี้ให้เขาออกหน่อเยอะๆก่อนแล้วค่อยเอานะคะ เพราะว่าเพิ่งออก เดี๋ยวคุณแม่จะเอา ไม้มาเขี่ยดูสินะคะ โอ้โห งามมากค่ะ อันนี้ก็ปล่อยให้น้องขึ้นเลยนะคะ ดู ขนแดงๆเลยฝั่งนู้นก็น่าจะออกนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ถ้าฝั่งหนึ่งออกมันก็จะออกสองฝั่งนะคะ ก็น่าจะมีเป็นขุยมดแบบนี้นะ ก็น่าจะมีหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราก็กบไว้ก่อน เดี๋ยวต่อไปหน่อไม้หวานก็จะเริ่มออกเรื่อยๆนะคะ อ้าวพี่หวายก็มาด้วยเหรอ พี่หวายก็มาด้วย อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะที่เราตกแต่งกิ่งละ อันนี้ก็หน่อไม้ยักษ์เหมือนกันนะคะ โอ้หญ้าค่ะทุกคนต้องได้ตัดลงให้หมดเลย กอนี้ออกไหมคะกอนี้ออกไหม เดี๋ยวส่องนิดนึง อันนี้ก็เริ่ม กอได้ใหญ่แล้วค่ะนะคะ โอ้ เดี๋ยวจะวางอีกตรงหน้านะอีกกอแล้วก็ข้างๆอีกนะคะ เดี๋ยวเอาตรงกันมาเลยก็ประมาณสัก 4-5 กอก็น่าจะพอดีนะคะ ไม้ยักษ์ของเราโอ้ดินดีมากค่ะตรงนี้ มันเป็นที่ราบนะคะแล้วก็ดินทรายปนดำมันก็เลยสวย อันนี้เป็นหน่อไม้ซางหม่นนะคะนี่ ลำขาวปีนี้จะลำใหญ่กว่าเมื่อปีกายนะคะปีนี้ เพราะว่า เราก็ตัดออกแล้วค่ะอันที่เล็กๆตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก็ตัดออกบ้าง แต่ละกอโอ้สวยนะคะ สวยมากเลย แต่ละลำก็ยาวนะคะยาวมากๆเลย อย่างเช่นกอนี้นะคะเดี๋ยวให้ FC ดูนี่ เดี๋ยวเราก็จะเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนด้วยนะคะว่าลำตรงดิ่งเลยค่ะนะคะนู่นโอ้โห สุดยอดเลยนะคะยาวมาก10 เมตรน่าจะได้นะคะ นี่หน่อไม้ ต้องขอบคุณพี่สาวนะคะพี่นกน้อยนะคะ ที่จัดหานะคะพัน ไม้สร้างหม่นมาให้แม่ออฟปลูกนะคะกับพ่อนิ่ม แล้วก็หน่อไม้หวานหน่อไม้ปักกิ่ง หน่อไม้ยักษ์นะคะหน่อไม้ กิมซุงนะคะมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะที่พี่สาวได้มอบให้เราปลูก ตอนนี้ก็โอ้ ก็ประสบผลสำเร็จนะคะรออีกไม่กี่ปีแล้วก็จะใช้ ไม้ไผ่ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็คือยังไม่แก่นะคะ แล้วก็ทยอยตัด ต้นเล็กๆออกไปตรงที่เราปลูกครั้งแรกนะคะออกไปก่อน แล้วก็จะเหลือไว้แต่ลำใหญ่ๆนะคะ ต่อไปก็จะมีหน่อนะคะขึ้นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวก็คงออกไปก่อนนะคะเพราะว่า ใกล้แล้วเวลาน้องอันไปเข้าห้องเรียน ไปหวายไป อันนี้ก็เพิ่งแซมนะคะอันนี้ยังไม่ถึงปีนะหน่อไม้หวาน เพราะว่าพี่นกน้อยส่งมา เมื่อกี้นี่ค่ะนะคะช่วงน้ำท่วม แล้วก็ปลูกก็ออกหน่อก็หลายหน่อแล้วค่ะนะคะต่อไปก็จะได้หน่อไม้หวานก็เยอะอยู่นะคะประมาณเกือบ90กอเลย นะคะน้องอันกับพ่อก็จะไป โรงเรียนเตางอยพัฒนาศึกษา ไปมอบ ตัวนักเรียนนะคะ พร้อมกับ น่าจะอะไรนะ ค่าชุดกีฬาค่าอะไรประมาณนี้ค่ะ FC นะคะ เพราะว่าให้เหมือนกัน ก็เลยเข้า อบรมด้วย
ไปน้ำพ่อบ่พ่อมารับ กลับมานี่
อ๋อ น้องพลอยกับฟ้าใส
ไปโรงเรียน
พี่อันไปโรงเรียน พ่อจะมารับหนูตรงนี้บ่ลูกบ่
ใช่ค่ะ เอ้า พี่อันไปที่อื่นสักคน
ไปอบรมไปนั่น
ไม่พี่อันไปเตางอย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอเลี่ยนไม่ไปนะเอเลี่ยน
พ่อมาจะกลับเลยบ่
ฮัลโหล
เออ ไปคุยกับแม่ก็ได้เด้อ
ฮัลโหล
พ่อไม่ได้อยู่
มอไซค์นะให้แม่ขับไปให้บ่
ฮัลโหล เอามาเอาไว้นี่ก็ได้
ฮัลโหล
เดี๋ยวจะให้พลอยกับตามมาขับเอา
โอ้เดี๋ยวอีเบะเอาไปส่งให้ก็ได้
โอเคขอบคุณค่ะ ฮัลโหล อ้าวทำไมย่าล่าไม่ได้ไปกับเขา
ไม่ได้ไปอีเบะอยู่บ้าน
อยู่บ้านทำไมไม่เปิดร้านล่ะ
เดี๋ยวค่อยเปิดสายๆก็อ้อนโอเอเลี่ยน โอ้ยเที่ยวออกแต่ถนนแล้วแบบนี้นะเนาะมาไว้เร็ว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  โอ้โห นี่นะคะออกดอกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะเป็นสีอะไร ดอกไม้นะคะ ที่เหมือนใบสตรอเบอรี่นะคะอีกแบบหนึ่งก็เหมือน ฟักทองตอนที่เขาติดดินนะคะเนี่ยโอ้โห งามมากเลย น้องพลอยก็นี่นะคะทุกคนมาเล่นตรงนี้รอส่งฟ้าใสนะคะไปโคราชกับพ่อ
ก็คือ
นี่นะคะอันนี้นกน้อยนำโชคนะคะ สวยๆเพราะว่าฝนลงนะคะเราก็ไม่ได้ลดเท่าไหร่ งามงามงาม โอ้โหแตกแขนงเยอะเลยค่ะอันนี้นะคะ มีหน่อเยอะมาก
พลอยเบื้องนี้
เดี๋ยวเราก็ค่อยขยับขยายนะคะ นี่สาวๆกลับไปสองคนแล้วเมื่อกี้ก็มาเล่นที่นี่นะคะ นี่นะคะหนูหวายกับเอเลี่ยน ชอบมากเดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปเก็บกระเจียวนี่สายๆนี่ใกล้ๆบ้านนี่ นี่นะคะน้องพลอย จะดูเห็บเหาให้มีไหมลูก ไม่ค่อยจะมีหรอกมันไม่ค่อยมีขนเท่าไหร่ นี่ อยู่เฉยๆพี่พลอยบอกว่าอยู่เฉยๆ
ให้มา
หันมาหันมา <laughs> หันมาหันมา
ทำไมไม่เอาหมาลงสระเลยทำไมไม่เอา
นอนลง
ไม่
เอเลี่ยน
นอนลง
มันหนาวลูก
นอนลง
ไม่ตอนที่ร้อนร้อน
อย่าเพิ่งไป
โอ้ร้อนๆมันก็ไปหาอาบแถวในห้องน้ำ
อย่าเพิ่งไป
อ๋อ ในห้องน้ำ
มันก็ไปแมบน้ำในห้องน้ำเหรอ
แล้ว
จะลงแล้วนะ
มาเอาเลยไหม
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ
พลอยมานี่ ไหน